สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรื่องที่เราจะเรียนคือ การหาผลลัพธ์ของการบวก ลบ คูณ หารระคนของเศษส่วนจำนวนคละ สาม จำนวนแบบไม่มีวงเล็บกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ของเราบอกไปว่า สี่ลบสาม เศษสี่ส่วนห้า หารด้วยหนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับ วิธีการทำของเรานะครับ นักเรียนขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ลอกโจทย์ลงมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือ สี่ลบสาม เศษสี่ส่วนห้า หารด้วยหนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับผม ทีนี้นะครับ วิธีการหาผลลัพธ์นะครับผมของจำนวนทั้งสามจำนวนนี้นะครับ นักเรียนนะครับมาดูพร้อมๆกับคุณครูนะครับว่าการที่เราจะหาผลลัพธ์นั้นมีวิธีการยังไงนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ นักเรียนเราต้องคำนวณจำนวนในวงเล็บก่อนนะครับผม ซึ่งในข้อนี้นะครับ เราตัดไปเลยเนาะเพราะว่าไม่มีวงเล็บนะครับผม เรามาดูขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สองคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา นักเรียนนะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับว่าจำนวนที่สองและจำนวนที่สามของเรานะครับ ผมตรงกับเงื่อนไขของการหาผลลัพธ์สามจำนวนแบบไม่มีวงเล็บนะครับผมพอเรารู้แล้วนะครับว่าตรงกับขั้นที่สองของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคูณหรือหารนะครับผมเราจะคำนวณโดยซ้ายไปขวาเท่านั้นนะครับนักเรียน ทีนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องคำนวณก่อนนะครับ เวลาไม่มีวงเล็บนะครับ นักเรียนนั่นก็คือจำนวนนะครับที่หารกันนะครับ นั่นก็คือสามเศษสี่ส่วนห้าหารด้วยหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับผมเราต้องหาผลลัพธ์ของสองจำนวนนี้ก่อนนะครับสำหรับการหาผลลัพธ์แบบไม่มีวงเล็บนะครับ นักเรียนสี่ที่เป็นจำนวนนับนะครับผมลบนะครับเราเขียนไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนการหาผลลัพธ์ของสามเศษสี่ส่วนห้าหารด้วยหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับผมการหารจำนวนคละนะครับ เราต้องเปลี่ยนจำนวนคละนะครับ ให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับสามเศษสี่ส่วนห้านะครับผมเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้อย่างไรครับ ส่วนห้าของเรานะครับ เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ นักเรียนห้าคูณสามนะครับผมที่เป็นจำนวนนับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกกับสี่นะครับผมที่เป็นเศษเนาะเป็นสิบเก้านะครับผมแล้วก็เขียนเศษสิบเก้าส่วนห้าไปเลยนะครับ หารด้วยหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับผมหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้อย่างไรครับนักเรียน ส่วนสิบสองนะครับผมเราเขียนไว้เหมือนเดิมนะครับสิบสองคูณกับหนึ่งที่เป็นจำนวนนับนะครับผมเป็นสิบสอง สิบสองบวกกับเจ็ดนะครับผมที่เป็นตัวเศษเนาะเป็นสิบเก้านะครับผมแล้วก็เขียนเศษสิบเก้าส่วนสิบสองไปเลยครับทีนี้ผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับในรูปแบบใหม่นั่นก็คือ สี่ ลบเศษสิบเก้าส่วนห้าหารด้วยเศษสิบเก้าส่วนห้านะครับผมทีนี้นะครับนักเรียนการหารเศษส่วนนะครับผมหรือว่าการหารเศษเกินนะครับเรานะครับผมต้องเปลี่ยนเศษสิบเก้าส่วนด้วยสิบสองนะครับผมให้อยู่ในรูปส่วนกลับนะครับสี่ลบเศษสิบเก้าส่วนห้านะครับผมเราเขียนได้เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนกลับของเศษสิบเก้าส่วนด้วยสิบสองนะครับผมนั่นก็คือเศษสิบสองส่วนด้วยสิบเก้านะครับพอเราเปลี่ยนเป็นส่วนกลับแล้วนะครับผมเครื่องหมายหารนะครับจะเปลี่ยนเป็นคูณโดยอัตโนมัตินะครับนักเรียนทีนี้นะครับบรรทัดต่อไปที่เราจะได้นะครับจำนวนนับนะครับผมที่เป็นเลขสี่แล้วก็เครื่องหมายลบนะครับผมเราดึงลงมาเขียนเหมือนเดิมเลยนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่เราต้องโฟกัสนะครับผมนั่นก็คือการคูณเศษส่วนนะครับนักเรียนการคูณเศษส่วนนะครับผมตัวเศษต้องคูณกับตัวเศษและตัวส่วนต้องคูณกับตัวส่วนเท่านั้นนะครับก็จะเป็นเศษสิบเก้าคูณเศษสิบสองนะครับผมส่วนห้าคูณกับส่วนสิบเก้านะครับผมทีนี้ผลลัพธ์นะครับที่เราจะได้นั่นก็คือเท่ากับสี่นะครับลบเศษสองร้อยยี่สิบแปดส่วนด้วยเก้าสิบห้านั่นเองนะครับทีนี้นะครับนักเรียนสังเกตไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับว่าเศษสองร้อยยี่สิบแปดนะครับผมส่วนด้วยเก้าสิบห้านะครับผมสามารถนะครับนำสิบเก้านะครับผมมาหารทั้งเศษทั้งส่วนได้เลยนะครับผมทีนี้พอคุณครูนำมาหารทั้งเศษทั้งส่วนนะครับสิบเก้านะครับผมคูณกับสิบสองได้สองร้อยยี่สิบแปดนะครับผมสิบเก้าคูณห้านะครับผมได้เก้าสิบห้านะครับผมพอเราตัดทอนกันเสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือสี่ลบเศษสิบสองส่วนด้วยห้านั่นเองนะครับทีนี้นะครับก็จะเป็นการลบเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับผม เรานะครับต้องเปลี่ยนจำนวนนับนะครับผมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนนะครับสี่นะครับผมตัวส่วนของเราคืออะไรเอ่ยตัวส่วนของเราคือหนึ่งนะครับผมจำนวนนับนะครับจะมีตัวส่วนเป็นหนึ่งเสมอนะครับก็จะเป็นเศษสี่ส่วนด้วยหนึ่งนะครับลบกับเศษสิบสองส่วนด้วยห้าก็จะเข้าหลักการการลบเศษส่วนการลบเศษส่วนนะครับนักเรียนตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับตัวเศษนะครับถึงจะลบกันได้นะครับทีนี้นะครับคุณครูก็เลยทดให้นักเรียนดูเลยนะครับว่าเศษสี่ส่วนด้วยหนึ่งนะครับผมต้องนำอะไรมาคูณครับตัวส่วนถึงจะเป็นห้า ถูกต้องครับผมต้องนำห้ามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับผมสี่คูณห้าเป็นยี่สิบนะครับผมหนึ่งคูณห้าเป็นห้านะครับก็จะได้เศษยี่สิบส่วนห้าลบเศษสิบสองส่วนด้วยห้านั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับยี่สิบลบกับสิบสองนะครับผมได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยถูกต้องครับผมได้เท่ากับแปดนะครับผมส่วนด้วยห้านะครับพอส่วนเท่ากันนะครับเราสามารถลบตัวเศษได้นะครับทีนี้นะครับเศษแปดส่วนด้วยห้านะครับผมอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายหรือยังเอ่ยถูกต้องครับผมยังไม่ได้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายนะครับเพราะว่าเศษแปดส่วนด้วยห้านะครับผมเป็นเศษเกินเราต้องเปลี่ยนเศษเกินนะครับผมให้อยู่ในรูปจำนวนคละก่อนนะครับทีนี้นะครับ เราทำอย่างไรเอ่ยตัวส่วนห้าของเรานะครับผมเขียนไว้เหมือนเดิมเลยครับนักเรียนห้านะครับคูณกับอะไรนะครับไม่เกินแปดถูกต้องครับผมห้านะครับคูณกับหนึ่งนะครับผมไม่เกินแปดเราเลยเขียนหนึ่งนะครับเป็นจำนวนนับอยู่ด้านหน้าทีนี้เรามีห้าแล้วนะครับผมต้องบวกอีกเท่าไหร่ครับถึงจะเป็นแปดถูกต้องครับผมต้องบวกอีกสามนะครับผมทีนี้จำนวนคละนะครับที่เราจะได้นั่นก็คือหนึ่งเศษสามส่วนห้านะครับผมที่อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายแล้วนะครับจากที่เราเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับข้อนี้นะครับก็เลยตอบหนึ่งเศษสามส่วนห้านั่นเองนะครับทีนี้นะครับคุณครูอยากจะทบทวนให้กับนักเรียนนะครับว่าเวลาเราหาผลลัพธ์สามจำนวนนะครับผมโดยที่ไม่มีวงเล็บนะครับผมมันจะมีทั้งหมดสามขั้นนะครับที่นักเรียนจะต้องรู้นั่นก็คือขั้นที่หนึ่งคำนวณในวงเล็บก่อนนะครับขั้นที่สองคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาและขั้นที่สามนะครับผมบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะครับทีนี้นักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้าคุณครูยกตัวอย่างข้อที่สองให้นักเรียนดูอีกหนึ่งข้อนะครับผมเราไปดูข้อที่สองกันเลยนะครับข้อที่สองนะครับนักเรียนโจทย์บอกเราว่าเศษแปดส่วนด้วยสิบห้านะครับผมหารด้วยเศษสิบสองส่วนด้วยยี่สิบห้านะครับบวกเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบแปดนั่นเองนะครับวิธีการทำของเรานะครับก็ลอกโจทย์ลงมาหนึ่งครั้งเลยครับนั่นก็คือเศษแปดส่วนด้วยสิบห้าหารด้วยเศษสิบสองส่วนด้วยยี่สิบห้านะครับผมบวกเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบแปดนั่นเองนะครับทีนี้นะครับนักเรียนดูนะครับทั้งสามจำนวนนะครับผมมีการหารนะครับผมและเป็นการบวกซึ่งทั้งสามจำนวนนี้นะครับนักเรียนเป็นเศษส่วนหมดเลยนะครับเราแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบของตัวโจทย์เลยนะครับแต่นักเรียนนะครับผมต้องคำนึงถึงสิ่งที่เรานะครับจะหาผลลัพธ์นะครับนั่นก็คือเวลาที่เราจะหาผลลัพธ์นะครับผมมีทั้งหมดสามจำนวนเนี่ยแล้วก็ไม่มีวงเล็บด้วยนะครับเราจะเริ่มในการคำนวณจำนวนไหนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกหรือว่าหารก่อนดีทีนี้นะครับนักเรียนอย่างที่คุณครูเกริ่นไปตอนก่อนที่จะเริ่มข้อที่สองนะครับนักเรียนนักเรียนมาดูพร้อมๆกับคุณครูนะครับผมขั้นที่หนึ่งนะครับคำนวณในวงเล็บคำนวณในวงเล็บในที่นี้นะครับผมของข้อที่สองมีวงเล็บไหมครับถูกต้องครับผมไม่มีวงเล็บเราตัดข้อที่หนึ่งไปเลยครับผมต่อไปขั้นที่สองนะครับผมคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาอ่าในข้อนี้มีไหมครับถูกต้องครับผมในข้อนี้นะครับเป็นการหารและการบวกนะครับผมดังนั้นนะครับเรานะครับต้องหาผลลัพธ์ของจำนวนที่หารกันอยู่นะครับเสร็จแล้วขั้นที่สามนะครับผมจะเป็นการบวกเราก็ค่อยหาผลลัพธ์ของการบวกต่อนะครับดังนั้นนะครับเรามาดูที่โจทย์ของเรานะครับนักเรียนเศษแปดส่วนด้วยสิบห้านะครับผมหารด้วยเศษสิบสองส่วนด้วยยี่สิบห้านะครับเราต้องหาผลลัพธ์นะครับทั้งสองจำนวนนี้ที่เป็นเศษส่วนนะครับผมเป็นลำดับแรกลำดับต่อไปนะครับผมพอเราได้ผลลัพธ์จากการหารนะครับของเศษส่วนแล้วเราก็เอาผลลัพธ์ของผลหารนี้นะครับมาบวกกับเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบแปดนั่นเองนี้นะครับเรามาดูวิธีทำกันเดี๋ยวคุณครูพาทำนะครับง่ายๆทำพร้อมๆกันนะการหารเศษส่วนนะครับนักเรียนเศษแปดส่วนด้วยสิบห้านะครับผมหารกับเศษสิบสองส่วนด้วยยี่สิบห้านะครับ นักเรียนนะครับผมจะต้องเปลี่ยนเศษ สิบสอง ส่วนด้วย ยี่สิบห้า นะครับผมให้อยู่ในรูปส่วนกลับก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับเราเลยเขียนเศษ แปด ส่วนด้วย สิบห้า นะครับผมคูณกับ เศษ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย สิบสอง นะครับผมพอเราเปลี่ยนเป็นส่วนกลับแล้วนะครับ เครื่องหมายหารจะเปลี่ยนเป็นคูณโดยอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วบวกด้วยเศษ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับผมเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะเราก็เขียนบวกไปเลยครับผมแล้วก็เป็นจำนวนเศษส่วนไปนะครับ ทีนี้ลำดับต่อไปนะครับ นักเรียนดูแค่การคูณเศษส่วนก่อนนะครับ การคูณเศษส่วนนะครับ นักเรียนตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับเราเลยเขียนเศษ แปด นะครับผมส่วนด้วย สิบห้า คูณกับเศษ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย สิบสอง นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนบวก สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด ไปเลยนะครับ บวก สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ เราแค่ยกลงมาเขียนนะครับผม ทีนี้นะครับนักเรียนสังเกตไหมครับว่าเศษ แปด นะครับผมกับส่วน สิบสอง นะครับผมสามารถตัดทอนกันได้นะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถนำสี่มาหารเศษ แปด นะครับผมกับส่วน สิบสอง ได้นะครับ สี่คูณสอง เป็น แปด นะครับผมและ สี่คูณสาม เป็น สิบสอง นะครับผมพอเราตัดทอนแล้วนะครับ การคูณก็จะง่ายขึ้นนะครับผมทีนี้นะครับหลังจากเราตัดทอนกันเสร็จแล้วนะครับเราก็เขียนให้อยู่ในรูปแบบใหม่นะครับ นั่นก็คือเศษ สอง นะครับผมส่วนด้วย สิบห้า คูณกับเศษ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย สาม นั่นเองนะครับ แล้วก็เขียนบวกเศษ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด ไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนพอเราคูณเศษส่วนแล้วนะครับผมตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนเท่านั้นนะครับ ได้เศษ ห้าสิบ นะครับผมส่วนด้วย สามสิบ บวกกับเศษ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับผมทีนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่าเศษ ห้าสิบ ส่วนด้วย สามสิบ นะครับผมสามารถตัดทอนได้นะครับ ซึ่งสามารถนำสิบ นะครับผมมาหาร สิบคูณห้า ได้ ห้าสิบ นะครับผมและ สิบคูณสาม ได้ สามสิบ นะครับ รูปแบบที่เราจะได้หลังจากตัดทอนแล้วนะครับผมนั่นก็คือเศษ ห้า ส่วนด้วย สาม บวกกับเศษ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับการบวกเศษส่วนนะครับผมตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนนะครับ ตัวเศษถึงจะบวกกันได้นะครับ ทีนี้นะครับคุณครูเลยมองเห็นว่าเศษ ห้า นะครับผมส่วนด้วย สาม เนี่ยเรานะครับต้องทำตัวส่วนให้เป็น สิบแปด นะครับผมทีนี้เศษ ห้า ส่วน สาม นะครับผมนักเรียนคิดว่าต้องนำอะไรมาคูณครับตัวส่วนถึงจะเป็น สิบแปด ถูกต้องครับผมต้องนำหกนะครับผมมาคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ ห้า คูณกับ หก ได้ สามสิบ สาม คูณกับ หก ได้ สิบแปด นะครับผมเราจึงได้เศษ สามสิบ นะครับผมส่วน สิบแปด นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำเศษ สามสิบ นะครับผมส่วนด้วย สิบแปด มาบวกกับเศษ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับ พอตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เราสามารถบวกเศษส่วนกันได้แล้วนะครับผมตัวเศษนะครับบวกกัน สามสิบ บวกกับ สิบเอ็ด เป็น สี่สิบเอ็ด นะครับผมส่วนด้วย สิบแปด เศษ สี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับผมอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายเลยยังเอ่ยถูกต้องครับผมยังไม่ได้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายนะครับผมเพราะว่าเศษ สี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบแปด นะครับผมเป็นเศษเกิน เศษเกินนะครับผมต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนั่นก็คือจำนวนคละนั่นเองนะครับจำนวนคละที่เราจะได้นะครับตัวส่วนนะครับผมที่เป็น สิบแปด นะครับเราเขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ สิบแปด คูณกับอะไรนะครับผมไม่เกิน สี่สิบ เอ็ด สิบแปด คูณกับ สอง ครับผมได้ สามสิบหก เสร็จแล้วนะครับ เรามี สามสิบหก ต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ ถึงจะเป็น สี่สิบเอ็ด ถูกต้องครับผมต้องบวกเพิ่มอีก ห้า นะครับจำนวนคละที่เราจะได้นั่นก็คือ สอง เศษ ห้า ส่วนด้วย สิบแปด นั่นเองนะครับอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายแล้วนะครับ แล้วก็ตอบเลยครับนักเรียน ข้อนี้นะครับเลยตอบ สอง เศษ ห้า ส่วนด้วย สิบแปด นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับผมของข้อที่สองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน การหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนจำนวนคละนะครับผม สาม จำนวนแบบไม่มีวงเล็บนะครับ เรานะครับต้องคำนึงถึง สาม ขั้นนะครับ นั่นก็คือขั้นที่หนึ่ง คำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ ขั้นที่สอง คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่สามนะครับผมบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับแบบฝึกหัดนะครับผมที่คุณครูนะครับจะให้นักเรียนทำนะครับผมอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับผมหรือว่าหนังสือเรียนของนักเรียนนั่นเองนะครับ ผมจะให้นักเรียนทำข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับผมเป็นการทบทวนความรู้นะครับ หลังจากที่เรียนคลิปของคุณครูไปแล้วนะครับผมนักเรียนนะครับก็ฝึกทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับผมโจทย์นะครับผมอยู่ในหนังสือเรียนเลยนะครับ เราเอาโจทย์จากในหนังสือเรียนนะครับ มาเขียนลงในสมุดนะครับผมเสร็จแล้วถ่ายรูปนะครับผมส่งในไลน์กลุ่มให้กับคุณครูประจำชั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูนะจะตรวจย้อนหลังให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ การเรียนการสอนในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ